เสร็จเรียบร้อยครับได้เวลาชิม
ปอบดำปอบใหญ่ใหญ่วันสองนิ้วแล้วมอง
ปล่อยปล่อยปล่อยไอ้ถ่ายวิดีโออยู่บ้า ปล่อยปล่อยไอ้ถ่ายวิดีโออยู่มันเข้ากล้องไอ้
ครับผม ตัวละ
ครับ ในเวลากินครับ ลองชิมฝีมือพ่อแม่ไปตลาดแล้ว ตักไปถ้วยบักใหญ่เลย เส้นหมี่กรอบครับราดหน้า ครั้งแรกครับ เนี่ย ตักราดเลยครับข้นๆจั่งซี้มันจั่งแซ่บ ถ้าเป็นพวกหมี่กรอบต้องเฮ็ด น้ำราดหน้าข้นๆครับ จั่งสิเกาะเส้นดี ทั้งผักทั้งเห็ด หมูนี่นุ่มคักครับ หมูนุ่มๆเลย ซดเบิ่งคำๆมันฮ้อนเห็ดครับ ยอด ตัดน้ำตาลลงไปนิดนึง อย่าง อาจจะบ่เหลือก็ได้ครับ เฮ็ดกินอยู่บ้านนะครับสะใจ โรยพริกไทยอีกหน่อย คือปรุงลงโตดีแล้วบ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย ต้องเพิ่มอะไรเยอะครับ บีบบักนาว ขอพริกป่นนำแม่ใหม่เมื่อกี้นี้ พริกป่นหอมๆ ใส่ลงไปครับ เรียบร้อยแค่นี้ เส้นเซากรอบซ้ำ นั่งกินอยู่ใต้ตะแคร่ครับมื้อนี้ เฮ็ดเป็นคือโต๊ะอาหารเลย จั่งบ่ได้ยกกล้องไปมา ถ้ากินได้หลายคนก็ต้องนั่งกินเทิงๆคือเก่าล่ะครับ ราดหน้าแบบหมี่กรอบผักรวมครับ คำใหญ่โพด แซ่บมาก เติมน้ำอีกหน่อย ให้รสจัด พริกเผ็ดดีครับเผ็ดๆหอมๆพริกลาบเผ็ดตึง มีต้องขี้ออกดีๆจังทอดครั้งแรกก็เลยทอดบ่ค่อยกรอบปานใด เราก็ใช้ได้ ถ่ายรูปแป๊บนึงครับ เก็บบรรยากาศความแซ่บ จั่งใดก็บ่งามของห้าง สวยครับ จับมา หมูเต็มๆครับอยู่ร้านได้หมูแค่ 2-3 ตอนเท่านั้นแหล้วครับ30 40 บาท ให้เองมีหมูมีกุ้งใส่ลงไปเลย จับมาก จับแห้ง ปีเกิดไก่มาถักท้ายของมัน เนี่ยถึงบรอกโคลี ทั้งเห็ดหูหนู ผ่านครับผ่านมันกินอยู่ร้านบุญแล้วย่องอย่างว่า ธรรมดาต้องเส้นใหญ่นะครับ ผัดซีอิ๊วหอมๆ ผัดน้ำราดหนาลงไปนิดนึงสุดยอด มีกรอบ ถึงน้ำราดหนาเศร้ากรอบซ้ำ สุดยอดครับ เอาให้กินน้ำครับเมนูนี้ง่าย มีผักหยังก็ใส่ เครื่องปรุง บ่ต้องครบคือผมก็ได้ใส่ลงไป ตามที่มีก็ได้ครับ เราต้องมีเต้าเจี้ยว ราดหน้า เจียวกับแป้งมันนะครับใส่น้ำปลาผงชูรสก็แซ่บแล้ว สุดยอด เนื้อหมูเน้นๆ นุ่มได้ใจมาก ยำสองสามเทียอื่นเลย นิ่มครับ สุดยอด ครับหมูนุ่มผม วิธีหมักไม่เห็นเบิ่งแล้วหมูนุ่มผมนุ่มมาก อยากจะโม่ ก็มี เอาบ่ค่อยกรอบปานใด เราบ่เน้นมีหรอกครับ เน้นหมูกับน้ำราด น่าจะเบิดเลย เราพ่อกับแม่ตักไปแล้ว เอาไปกินแล้ว ต้องมีน้ำมะนาวเล็กน้อย มีดเสีย พริกขั่วครับ แม่แบ่งใส่ถุงไปให้ นอกนั้นเอาไปขายไปเฮ็ดขายตลาด อาจจะอิ่มแล้วบ่อิ่มครับ เพราะมันแซ่บมาก หยุดบ่อยู่ ครับตอนนี้เส้นกำลังกรอบๆ ช่วงเส้นกำลังกรอบแซ่บคัก ยำกรุบกรุบกรุบไปนำกัน ยอด ผักก็มีแต่อันแซ่บๆ ว่าแม่นลัก มักได้ผักมาแต่ตลาดหลาย ได้หาเมนูเฮ็ดให้เบิ่งครับ ราดหน้านี่เคยเฮ็ดแล้วครับ แต่ว่าพอเป็นจักหน่อย เคยเฮ็ดเที่ยสองเที่ยนี่ล่ะ บ่เคยเฮ็ดเกินสองเที่ย นี่อาจเป็นเที่ยที่สาม จำได้ ก็เลยมีเต้าเจี้ยวไว้ในตู้ ในครัวแล้ว กับแป้งมัน แค่ซื้อแต่เนื้อหมูมาเท่า เฮ็ดได้เลย แซ่บมากครับ ครับ ไปทุกหยด เดี๋ยวเต้าเจี้ยวเม็ดสุดท้าย กลับมา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สุดยอดเมนูนี้